ผมมีหนังสือเก่งและเฮงด้วยฮวงจุ้ย สามร้อยหกสิบ องศา ที่รวมประสบการณ์ตลอดชีวิตของผมมาไว้ในหนังสือเล่มนี้ โดยท่านจะได้รู้หลักการจัดฮวงจุ้ยที่ครบวงจร และได้ผลอย่างรวดเร็ว ว่าต้องจัดเรื่องใด จัดอย่างไร จัดแบบใด โดยมีแอพพลิเคชันยอดฮวงจุ้ยเป็นเครื่องมือช่วยในการจัด เป็นนวัตกรรมหนึ่งเดียวของโลกที่นำหล่อแก จานหมุน และตลับเมตร มาเป็นหล่อแกอิเล็กทรอนิกส์อยู่ในสมาร์ทโฟน ที่จะช่วยให้ท่านจัดฮวงจุ้ยได้แบบซินแสมืออาชีพ หนังสือเก่งและเฮงด้วยฮวงจุ้ย สามร้อยหกสิบ องศาเล่มนี้ เปิดให้จองแล้ว เพื่อให้ท่านนำไปใช้จัดฮวงจุ้ยให้เก่งและเฮงได้อย่างครบวงจรและรวดเร็ว ท่านที่สั่งจองวันนี้จะได้รับโชค ห้า ชั้น และสามารถสั่งจองได้ทุกช่องทางของยอดฮวงจุ้ยครับ